เราจะไม่ชอบ
หนูมีทุกเพศอะไรหนูไม่มีใครมาจีบหนูเลย
ถามคนเปย์อ่ะเขาอยากให้ทำอะไรไหม
โอ้ยน่ารักขอบคุณครั
พี่ Solowers, you want me to do something for that gift?
บ
Can you be her girlfriend?
ขายดีขายหมากฝรั่งโอเคกูเมื่อย
นี่เป็น
เลยเหรอ
แล้วเหมือนกัน
ผู้หญิงที่ชอบหนูดีนะเขาบอกเป็นส
ไปสั้นๆมา
ไปฝากอะไรเราไปไว้ตรงไหนล่ะ
เปค มาดิ
ฟังหน่อย
เอาดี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 
เอาไว้ไหน
อยู่ที่เก็บ
เอาดีจีบดี
เดี๋ยวนะว่านะยังไม่ได้นี่นะ
เพราะหนูดีดูห้าวไปปะไม่นะหนูดีแบบจริงๆใส่แค่เพียว
นี่ไง
ซอ
เชียวจะตาย ว้าวนี่ไงชิได้เงาชิได้เงา
กด ตะกี้ก่อนเร็ว กดตะกี้ลูกบ้า
ตะกร้า
กดตะกร้าหน่อยเร็วขายตั้งนานได้ 24อัน
หรอหนูเป็นคนห้าวเหรอ พี่ว่าไม่นะ
วันนั้นไปไลฟ์แม่แอนนาแล้วเขาถามว่าหนูห่วงพี่ฟ้าไหมหนูบอกห่วง
ห่วงยังไง
Just happy to happy.
ก็ห่วง แล้วพี่ ฟ้าห่วงหนูปะ
Thank you so much ค่ะ
ก็ห่วงก็อยากให้เจอแบบคนดีๆสิ่งดี
พี่แอน
แล้วพี่ฟ้ารักหนูปะ
ทุกวัน
แกห้ามพูดว่าให้น้องไปเจอคนดีๆ
รักน้องๆทุกคน
ๆได้เจอกูละตื่นมาได้เจอกูละ
ไม่เจอพวกกูเลย
พี่ฟ้าเขารักหนูแล้วก็รักน้องๆทุกคน
จิ้มตะกร้าค่ะ
อ่ะ ให้ดูแลวแรงมาก เขาบอกว่าแรงมากแรงจังหวะไหน
มึงกูงงมาก